ทุกท่านครับมื้อนี้พ่อน้อยได้ไก่ละมาต้มกินเทงครับนี่นะ กำลังจะเทงตอน โอ้ มีวิทย์หม้อตัวนี้ถ้ามันจับอยู่หนูโอ้ได้การเนี่ยมันจะล้วนครับ
อุ้ย
ได้การแล้วละน้ำกระบกพอดีเลยครับพี่น้องอันยุบยุบยุบพอดีเลย อันเท่านั้นเท่านี้กะไว้ในใจแล้ว สี่สิบนาที
มาถึงยัง
โอ้เปื่อยผลเนาะ
อืม
นะ
แต่พอดีแจ่วปลาแดะมะนาวเด้อครับพี่น้องแจ่วถ้วยเก่าเมื่อเช้านี่แหละครับมาแซ่บๆนำกันเด้อครับพี่น้อง
แจ่วปลาแดกบักนาว อืม
เอาอย่าร้องไห้ค่ะ
ลูกจะแดงแห้งมันน่ะลูก คนน้องหนูสิได้นะ
พี่น้อง
หอนเด้อ
พี่น้อง
โอ้ยปอบเอ้ยแปรงฟันที่สองนาฬิกา โอ้ยโอ้เออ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 ลูกแปรงฟันก็ลูกแปรงฟันจังสิลูกเออแปรงฟันออกลิ้นหนูน่ะมันพวก
ต้องเปิดแอร์นะคะ
ครับโอ้มารีเพิ่งอาบน้ำไหม
สวัสดีค่ะ
อาบน้ำเสร็จค่ะ
ตื่นสวย
แปรงฟันตอนเที่ยง
เอาใจทำมาจ่องค่ะ เอาสวัสดีค่ะก่อนลูก
เยกะ
สวัสดีค่ะก่อนลูก
ทะเลาะกันกับแม่
คอแข็งกองกองมั้งเนาะ
แปรงฟันตอนเที่ยงค่ะ
ค่ะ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 
แม่ปังป่อนนมจ้า
ขอบคุณค่ะ
จัดไปแม่จัดให้สามออน
<laughs> มารีเป็นเอ่อเด็กหน่อยที่กินนมแม่ครึ่งหนึ่งแล้วก็นมผสมอีกครึ่งหนึ่งครับผม เป็นลูกผสมครับ
แม่เหี่ยวบ่ไหวแล้วค่ะ
<laughs>
แม่สมชื่อบ่
มารีกินหลายครับผม
ค่อยๆลูกค่อยๆหน่อยนอนโกนก็เอาไปให้เราหมุนน้ำแม่เด้อมาเลย
อืม ไม่ใช่สั่งอย่างมากเนาะครับ
สั่งหมอนให้มารีค่ะ เดี๋ยวนี้บ่ได้
หมอนบ่อึดบ่อยากก็ไปสั่งเดี๋ยวยายจะไปสอยดาวให้บุญเนี่ย
นี่ค่ะ
จักบาทนี่ครับใช่ครับ
เอาไว้ต่ำโดนผู้จ่ายเงิน
เอาดิ
อย่าปากอย่าปาก
พ่อจะได้ยิน
เดี๋ยวพอถึง เห็นเขาว่าดีก็ตามรีวิวไปค่ะพี่น้องเอาบ่ได้ยังดอกรีวิวให้ยี่ห้อนี้เด้อจ้ะ
จำจำได้ตอนจ่ายเงินนี่ประมาณพันสามแล้วครับ
เดี๋ยวให้มารีนอนมาก่อน
หมอน
มารีสินอนให้บ่ต้องลองอีกทีนึง
จัก
มารีเป็นคนบ่นอนหงายครับเป็นเป็นคนนอนแบบว่า
พอดีตัวใจเรานอนก่อน
หัวเรางอนหลายเรานอนหงายยากจ้ะ
เท่านัก
เดี๋ยวแมวไปตากแดด
โอ้มันเป็นหมอนที่แบบว่าอากาศผ่านได้เนาะใช่เนาะ
นะคะเขาว่าเขาเคลมว่าหายใจผ่านได้
ใช่เอาใช่ลองหายหายใจมั้งครับ
นอนแล้วหัวทุย
มีมารยาทนะลูกกินนม
ได้ค่ะได้ เดี๋ยว
ดีตัวละ สวัสดีครับพี่น้องครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับมื้อนี้พ่อน้อยได้ไก่ละมาต้มกินเทงครับนี่นะ
ตอนแรกเขาว่าสินึ่งนี่ครับ แต่ว่าเหมือนไส้นี่อยากกินแบบนึ่งเอ้ยบ่แม่นอยากกินต้มแล้วก็ใส่แจ่วบักนาวหอมๆครับผม
อัดความหอมมาภายใน
เมนูนี้ง่ายๆครับผม อืม
ฮะเอาไปลงหม้อแล้วเด้อพี่น้องไอ้บ้านนี้
แจ่วบักนาว
หม้อกับฟดพอดีครับพี่น้อง เราไก่ลงหม้อก่อนบัดนี้ มากินต้มไก่แซ่บๆกันเด้อพี่น้อง
ความหอมของภายใน
กำลังจะเทงตอน โอ้ มีวิทหม้อตัวนี้ ไตบ่ละลูก เดี๋ยวมันยังละค่อยลงแล้วเนาะ
แม่นบ่ล่ะครับพ่อ
ปาด เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันอ่อนโตจักหน่อยนึงมันก็ละลงไปนะ
ครับผม
ได้อยู่ละเอาไว้สำนี้ซะก่อนเดี๋ยวฝาหม้อมาขับเลย ตัวใหญ่ครับพี่น้องขวางหม้อละงาน เอาปิดไว้สำนี้ซะก่อน เดี๋ยวมันอ่อนตัวจักหน่อยมันก็ละยอบลงไป ลงแล้วเด้อพี่น้องวางหันข้างโจโลวันนี้มันอ่อนโตแล้วยอบลงไปแล้ว
โอ้ลงเรียบร้อยแล้ว โอ้ยไข่ไหม
ใส่หม้อน้อยโพดแทนที่ใส่หม้อกว่านั้น
พอดีโยใหญ่พอดีพอดีเต็มหม้อ เสือสูรสไว้จากซ้อนจากโบงกันเด้อพี่น้องทำแซ่บมันโนไว้ก่อน
ใจเย็นๆ
นี่อาบอาบโตไก่น้ำพร้อม
อาบโตไปเลย
<laughs> มันจั่งสิแทรกซึม ซึมเข้าไปเลยครับนี่ครับ
นี่ก็ยังเกลือครับพี่น้องเสือเกลือนำ เอาความแซ่บความนัวอยู่ที่เกลือนี่แหละ ถ้ามันจางยังเติมน้ำปลาอีกเท่านึงครับพี่น้อง
สูตรนี้คือเราใบกูดบ่ใส่เดะเนาะครับพ่อครับ
มีได้เสือลูกอันนี้เอาสูตรหอมตะไคร้แมน
เพราะว่าเอาความหอมตะไคร้แบบเพียวๆ
ขั้นต้มส้มเราจังค่อยเสิร์ฟมะกรูดขั้นต้มขั้นโคขั้นแกง แต่ขั้นต้มแบบอัน ชูขวัญเข้านี่ก็แบบนี้ละเสิร์ฟแต่ตะไคร้ก็โอเคแล้ว
หอม
เดี๋ยวปิดฝาหม้อก่อนเด้อบัดนี้
ข่าคือนี่บ่ต้องใส่เนาะครับ
มีต้องเสิร์ฟลูก
เอาแต่ตะไคร้เพียวๆเลย
แมนตะไคร้เพียวๆเปิดฝาหม้ออ้อนี่หอมกุ๊บเลยนั่น ปิดไว้กันเด้อพี่น้องให้มันสุกมันเปื่อยซะก่อน ถ้ามาแซ่บๆนำกันเด้อครับ กับข้าวเที่ยงครับมื้อนี้มากินไอติมก่อนบัดนี้ มาเด้อพี่น้องบัดนี้มากินไอติมเด้อครับโอ้ยติบเข้าก็อยู่นี่พอดี <laughs> มาได้ห่องท้องไว้จะขำก่อนบ่
ไอติมไผ่ทองครับผม
กินกับข้าวบ่
โอ้ ครับเขาเลยบ่ครับพ่อ
ห่องท้องจากหน่อยก่อนมันคือคืออยากเป็นตาแสบกินกับข้าวเคยกินนะแต่ก่อน ไอติมไผ่ทองครับเราเคย สวงเทงเพิ่นก็มาทุกมื้อทุกมื้อ ดีอยู่เด้ยามเยอะก็ได้กินครับพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเด้อครับเนี่ย
ถือว่าแซ่บเดะเนาะไอติมเพิ่นครับ หอม กินกินกับข้าวครับ จ้ำบ่ครับพ่อ คุย คุยไอติมครับ
โอ้โหคำใหญ่โพดคำโป่มโพด พี่น้อง แซ่บเด้อเขากับไอติม
กินของหวานท่าต้มไก่ครับผม
สุดยอดพี่น้องเอ้ย
สภาพอากาศมื้อนี้นี่แดดเปรี้ยงๆครับผม แต่ว่าก็บ่ถือว่าร้อนเกินไปครับ ก็ยังมีแบบว่าลมพัดเย็นส่วยๆมาอยู่ครับผม โอ้ หมา หมาเห่าครับหมาเห่า เป็นตามีบ่ครับพ่อครับบักนาวครับ
พอได้เราลูกเห็นหน่วยนึงทางนั้นสีแก่ๆก็มู อยู่ข้างนั้นลูก หามะนาวไว้ใส่แจ่วกันนะพี่น้องเลย
ครับ
มะนาวนี่มันมักเป็นทางเตอเด้อพี่น้องเลย ตอนง้าวห่างๆมีค่อยเปลี่ยนมาเป็นหกหก พอได้อยู่แล้วเนาะสักนิด
ครับพ่อ
เออได้น้ำเลย งานนี้ได้สองสามเลยได้พี่น้องครับมีท่านได้แก่กระดอก ถ้ามันจับอยู่หนูโอ้ได้การเนี่ยมันจะล้นครับ รอบนี้เป็นดกอยู่เด้ มันนี่กับแม่น มันนี่ตะปอแต่เปะ ได้ปางว่าเฮ็ดตอนมาบางๆเคยตอนแล้วครับพี่น้องมีค่อยเป็นตอนตอนบางๆ
พอไฟก็บอกได้ครับ <chuckles>
เลยปล่อยบัดนี้ ปล่อยให้มันสีหนาๆนี่มันเป็นดี
พอ
<laughs> ส่วนมากจะลงเป็นทางลุ่มนั่นนี่แหละ
ครับพ่อ
ทางเทิงมีค่อยใดนะ แทนที่มันจะเป็นทางแจ้งๆนี่มีเปลี่ยนครับพี่น้องไปเป็นมองทึบๆมืดๆแต่ว่าต้นนั้นยายปางปิดละสองหน่วยแล้วล่ะ แต่กับปะเอาตื่มไว้จักหน่อยก็น่าสนอได้เอ็ดเจียวมะนาวแซ่บๆกินกับต้มไก่ครับพี่น้อง ไปไปไว้ก่อน ปีนคางจังหน่อยก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย หอมเถอะวะ
โอ้ยหอม
หอม
หอมตะไคร้
ไก่ก็มันดีพี่น้องเอ้ยไก่บานเด้อพี่น้อง ต้มไก่บานมานี่เดี๋ยวพลิกคางทางนี้ลงก่อน เพราะมันหม้อน้อยเนี่ย โอ้ยนี่ เอาได้การบานนี่
ต้มต่ออีกจักหน่อยเนาะครับพ่อครับ
แม่น ไปยักสิบนาทีนี้ละ ได้ประมาณเกือบสามสิบนาทีแล้วล่ะครับพี่น้องเอาหรอสี่สิบนาทีนี่แหละครับ น่าจะเปื่อยพอดีงามเลยปิดฝาหม้อบีสักพักก่อนครับ แซ่บๆกับข้าวเทง
หอมห่วยห่วย
เบิ่งกันเด้อพี่น้องบาดนี้สี่สิบนาทีแล้วล่ะ
อุ้ย
ได้การแล้วล่ะน้ำกระบกพอดีเลยครับพี่น้องน้ำแห้งลงพอดีเลย หอมขนาด ละปงแล้วได้ครับพี่น้องบัดนี้มาสิกินกับเจียวมะนาวแซ่บๆกับข้าวเทง
<chuckles>
เอา กะกะเวลามันสุกพอดี เปื่อยพอดีงามเลยได้พี่น้องเลย
อีกเป็นตอน
ขาลอน
ต้อง
ยังแสบ
ขีบทางนี้เนาะ
ราคาราคา
คันสิเทสิบูมโพดครับผม
โอ้ยโตนตามเลยละลูก อยู่
โอ้
มามาพี่น้องกิน ต้มไก่เด้อมันนี่
ต้องบอกว่าไก่ต้มตะไคร้นะครับเนาะ
ไก่ต้มตะไคร้สีกับ เจียวมะนาวหอมๆเดี๋ยวคืนตะไคร้เอาก่อน
ก็คืออยากมาแล้วอ่ะ
โอ้ยงามคักขนาดเลย
นะตะไคร้ก็ไว้นี่ละเนาะลูก
ครับพ่อ
ทำได้ความหอมได้ฟิวขึ้นมา
ให้ได้ความหอมเนาะครับ
ตับไต
ตับเตอ
ดูนี่ครับพี่น้อง
แจ่วเราก็เฮ็ดง่ายๆเดะครับ
โถยเก่าเมื่อเช้านี่แหละครับพี่น้องเจียวประเดะเรามะนาวมาซื้อเลยบ่นี้
แจ่วปลาแดกทรายเฮ็ด อ่า กับแกงผักหวานครับผม เหลือก็คือแบบเอาบักนาวมาเติมเอาครับ สีสันอาจสิออกแหล่ๆแต่ว่าอยากจะบอกครับแซ่บ
ถือถือมะนาวและยาแลได้เลย
แม่นบ่ครับพ่อ
เออถือส้มเริ่มแดงขึ้นมา <laughs> เปลี่ยนสีสันเลย
<laughs>
แจ่วเก่าแซ่บคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มีท่านพ่อทิมอย่าไปทิมมันเด้อครับแซ่บคือเก่า
อา
เออคันใดเพลอเพิ่มเติมก็จัดมาใหญ่ผักแพรวผักเพลวก็ได้
<chuckles> ตั้งแต่สินั่นว่าติครับ
เออนั่นเอง เก็บมา
<chuckles>
แนวเริ่มมันละแซ่บ ผักแพรวผักหอมไทยมันละใหญ่หยุมมาลด บ่หังกระปูเศร้านี่บ่
<chuckles> ปลูกเช้าไปเด็ดเด็ดเที่ยงพอดี
เอามากินเอามากินจักเบอร์ไม่ได้บ่
<laughs>
หั่นหอมเสือน้ำ สดฮ้อนๆก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย หายตรวจตรวจมอบแล้ว เพชรปางกำลังหาผักแพรวมาเพิ่มเติมให้อันนี้ผักเถิมนะครับพี่น้องนะ เสือหอมเออยังไข่อยู่ไข่ก็มีได้ซองเบอร์ก็หอมได้เด้
ให้สองใบ หอมบักนาวเด้
<chuckles>
อันนี้ก็ซอยแล้วเสือน้ำต้มคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ปรุงเอาเน้นๆจากถ้วยนึง น้ำต้มมันครับพี่น้องพุ่นนะมันยุบยุบยุบพอดีเลย
คันว่ามันนี่เพิ่นนี่มันหยาบหยาบเดะเนาะครับพ่อครับ
แม่น มันหยาบหยาบมันยุบยุบกัน <laughs> แล้วแต่ภาษาท้องถิ่น มันหยาบหยาบ หัวเจียวโคเขาโคออกมาไม่ใหญ่ปัง
บอกแต่ละอย่าง
เออมันก็คือพอดิ คือมือมันสมองสั่งงานมีจะไปเลยครับตามภาษาผู้เฒ่าแล้วเนาะฮะ
<chuckles>
ผงชูรส
โอ้ยสุรสเหมียวก็ได้เหมียวก็ได้ซื้อไว้โน่แล้วซิมเบิ่งแล้ววางหันอู้ได้การ
ใส่และบ่ตอนน้ำต้ม
แมน เอ้าบาทนี่ เขาโคลงหอมๆจากไหนก่อน แจ่วโคตามลงไปบาทนี่ โอ้
ตอนนี้กำลังหิวคงสิแซ่บอยู่ดอก
มีเพชรพี่น้อง
<chuckles> แม่ยังกำลังหิวข้าว
มีเข้าแล้วบ่ใจป่า
แม่บอกพ่อให้มาเบิ่งหลายรอบแล้วเดะครับพี่น้อง <chuckles>
มีท่านได้เป้ยคำนวณไว้อยู่ว่าไก่ตัวนี้ต้มประมาณเท่านั้นเท่านี้กะไว้ในใจแล้ว
<chuckles>
สี่สิบนาทีว่าไก่รุ่นนี้ถ้าน้อยกว่านี้ก็สามสิบใหญ่กว่านี้ก็เป็นชั่วโมงแล้วใหญ่
เราจะมาหาจมกินแรงอยู่
<chuckles>
ซิมมันก็ได้มันจางให้มันเค็ม น้ำต้มครับพี่น้องน้ำต้มไก่
อยู่บางน้าใส่หรอวะ
จางหน่อยนึงใหญ่ <laughs> มีท่านได้ซอยตับซอยไตอยู่พี่น้องเอ้ย
บักออลอบ่มีบ่ครับพ่อครับ
ย่านบ่คืออยู่
มีใดดอก มาเด้อมาลีน้อยเอ้ยข้าวน้ำตาน้อยเด้อใส่เอ้ย
จักหน่อยก็มากวนกับข้าวเฮา
แม่ลูกอ่อนมากินทีหลัง พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็มาเด้อครับ มากินต้มไก่มันนี่ อันนี้เราลงเสือน้ำต้มเลยเด้
เสียงฟังทางพุ่นนี่นายสร้างกำลังปูกระเบื้องครับ
โอ้ยไออินเป็นสร้างปูกระเบื้องแล้วเด้อพี่น้องผู้เลอมีท่านได้สร้างปูกระเบื้องก็มาติดต่อได้
เว้าให้เลาได้
<laughs> มาเด้อครับพี่น้องบานี้ทุกคนทุกท่านครับ บ้าเราได้ลองขามันนี่ละก่อน้
อู
ก็เปื่อยงามแท้
แค่แบบจับก็
อู้โตโตโตยังฮ้อนอยู่เด้อพี่น้อง
เป่าเด้เฒ่าเอ้ยกลางเว็นเด้นี่
จังหวะละ
มาถึงหลัง
โอ้เปื่อยผลเนาะ
อืม
นะ
<laughs>
แต่พอดีได้ละยายสั่นนี่ละเฮ็ดยังคือต้มไก่กิน
แม่บอกพ่อมาเบิ่งประมาณสามรอบบ่ครับแค่ที่จำจำบ่ผิด
เอาเนื้อมันนี่ละก่อนพี่น้องเอ้ย
ดูเจียวปลาแดก
แจ่วปลาแดกมะนาวเด้อครับพี่น้องแจ่วถ้วยเก่าเมื่อเช้านี่แหละครับมาแซ่บๆนำกันเด้อครับพี่น้อง
แจ่วปลาแดกบักนาว
อืมแซ่บอีพี่น้องเอ้ยมาเด้อครับ ซิมเบิ่งหนังมันก่อนเด้อพี่น้อง
ดึงเอา อืม
โอ้เปื่อยพอดีเลยตัวนี้ <laughs> เปื่อยมาก
เปื่อยมากเลย
อืม จำแจ่วมะนาว
นี่ โอ้โห
อืม
แซ่บมาก
แซ่บ
ส่วนน้ำต้มใส่บักนาวหอมๆครับ
แนวนี้เลยพี่น้องมาเด้อครับแซ่บอีหลี น้ำต้มกับครับ
กินแค่เป็นโตเฮา บ่ได้ฟักได้หยังยาก
โอ้ ปิดไฟครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผม
มาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันเด้อครับ
ใจคือสิคืออยากเติมหนึ่งเนาะ
ยาวนะ
เราบอกเลยว่า
ที่แรกแม่ว่า
อืม
ต้มส้มบ่บ่ต้มหมดโตแล้วว่ะ
ตอนแรกเขาบอกกันว่าสิหนึ่งมาดิครับนี่
อืม
ต้มมะตัวนี่มันหอมใช่ได้ครับพี่น้อง
แม่น เราก็กินบ่เหลือต้มหมดโต
แต่อย่าไปเสิร์ฟขาเด้อเสิร์ฟแต่ตะไคร้ครับก็แล้วแต่พี่น้องผู้เริ่มมากแต่ว่า ขันต้มส้มอย่างเสิร์ฟขาครับขันต้มแบบนี้นี่เอาแต่ตะไคร้ก็พอครับหอม แซ่บบ่ใจปัง
แซ่บนุ่มๆเนื้อมันนุ่มๆ
อืม เปื่อยพอดีป่ะ
เปื่อย
ใจปังหิวข้าวหรือไม่สุกแล้วบ่เท่าบ่สุกแล้วบ่เท่าอ้าย มีอันได้สุก
เจ้าเบิ่งแต่โทรศัพท์เนาะ พยายามจะนอนหลับข้อยก็บอกบอกเนาะ
มีรับ เพื่อจะมารับอย่างเงี้ยกันเงี้ยนึง
เอาเว้า <laughs> เปิดแต่ซื้อ เนาะ แซ่บ
ขณะพ่อกับแม่ฮ้อนก็ไปนอนแอร์นำมะลิก็ได้เด้อครับ
ครับ
พ่อหนาวคันขึ้นไปเทิงหั้นเพิ่น
เออ เมื่อวานพ่อไปนอนดิ้นน้อยนึงมาทมแล้วรับเย็นปวด <laughs> ไหว
อีหลานั่นบ่พอตองเลาเด้อเฒ่าส่ำมาลีน่ะ
หืม
เปิดแอร์เราต้องเปิดพัดลมนำ เพิ่นสิมากเถอะเดะหั้น อืมสังเกตยามลงมาแต่ลุ่ม คันมื้อใดบ่ลมเลาสิงอแง
ตอนอยู่ ตอนเกิดมาที่แหลมอยู่ห้องแอร์อยู่โรงพยาบาล
อืม
ก็เลยชินชามาบ่
บ่เลาอยู่แอร์ตลอด อีหล่าน่ะ
เดี๋ยวน้อยเราฝึกเราออกแดด
ตั้งแต่อยู่ ตั้งแต่อยู่ในท้อง
อืม
เพราะเราฝึกเราออกแดด <laughs> หลานน้อยต้อง <laughs> สู้แดดสู้ฝนได้
แต่ว่ามันก็แดดแดดอีหลีแดดเป็นจั่งใดล่ะ
อืม
บรรยายบ่ถูกเลยแหละ
น้องเอียนที่ติดอยู่ข้อกระดูกมันแซ่บๆนะ <coughs> ดูหลานสาวนามันต้องสู้แดดสู้ฝนได้จังหลับได้
โอ้ยเสลอมันสู้ไม่ได้
เมียงละได้เดี๋ยวเราพา <laughs> พลุยไปเบิ่ง
น้องไอดินน่ะบ่
อืมคือน้องไอดิน
นี่ไปแล้วตาน้อยเอ้ยก็สิว่าอะไรล่ะ ตาน้อยไปผู้เดียวโลด
อืมกินแต่ซื้อก็หอมเนาะ เมื่อมันหอมดี
อืม
อืมแจ่วปลาแดะหอมได้การ
เราไปยัดปลาซอย จำบ่เปิด
ตำถึง ปลาซอยถึงปลากระเดิดเสื้อเดียว
สีสันนี่บ่ปานใดดอกครับแต่ว่ารสชาตินี่อู้
รสชาติแซ่บ
สีสันแจ่วนี่บ่ลูก
แม่น
ครับ
มีงามมีเป็นเพื่อว่าแต่แซ่บ
เราเอาบักพริกบ่แดง
บ่เท่าบนลาห้องแล้วก็ขี้ไล่มาหุงสุกเนาะ ผ่าออกมาเป็นหวานแซ่บ
อืม
เปิ่งผิวทางนอกขี้ไล่แทบ
อืม
เวลาเฮาซดน้ำว่ามันสวาไก่โอ้ วัสดุเพิ่นมาส่งเคยเห็นละ
สั่งจากร้านไหนบุครับ
พอน้องจอมตากล้องเพิ่นกำลังต่อเติมบ้าน
เมียก็วิน
กำลังโอนมา เห็นบ่ฮอดพุ่นบ่ฮอดอยู่นะลูก
เอา
โอ้เด้อีลุยลุยว่ามันรถอยู่ <laughs> เบิ่งอยู่ในกล้องมา
รถคือเป็นตะบ่ <laughs> มัน เป็นตะหนักเถอะ
โอ้แห้ง แห้งทะเลลูก
เป็นตะหนักเนอะ ปูนบักหลายกระสอบทั้งไส้นะ
เห็นเรามาส่งก่อนๆนะ สภาพเก่าๆห่างๆหน่อยนี่หรอ
อืม
เครื่องมันดี
รถรุ่นนี้มันก็แต่สี่สิบปี
ยี่ห้อหยังครับพ่อ
ขึ้นหลังสามสิบกว่าสี่สิบ
ไม่ทีเอ็กบ่ครับ
มีแม่นเป็นของนิสสัน
อืม
อยู่ดีโฮมเนาะคันนั้น
มีได้โฆษณาเพิ่นหรอว่าครับพี่น้องแต่ว่าครับเว้าไปตามเห็นยี่ห้อมัน โอ้มีความหอมตะไคร้ ยำฟังรสชาติเบิ่งครับ ครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อครับมื้อนี้กินข้าวเที่ยงกับต้มไก่ครับ ต้มเสือตะไคร้หอมๆนี่แหละครับแจ่วมะนาวสุดยอดเลยครับพี่น้อง ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
มาเด้อมาแซ่บๆนำกันเด้อครับทุกคน